สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox map สร้างนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปบ้านของเรา นี่ไง โอ้เราไปหาน้ำหนักแป๊บหนึ่งเอง ได้เงินมาตั้ง 2,000 อ่ะ โคตรเยอะ แล้วเราก็จะมาอัปเกรด
อะไรเหรอ
เงินเหลือน้อยละ ล่อยหลอละ ตังหมด <laughs> เราก็จะไปซื้อที่อัพ วันนี้น้ำเหนือก็มาเล่นกับเราด้วย เราอาจจะทำเป็น EP ก็ได้ เพราะว่ามันนานกว่าเราจะโหดขนาดนั้น ตอนนี้เรายังกักอยู่
จงยันสู
นี่คือเสียงน้องเรา คนงานโคตรเยอะอะ
อะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
ต อนแรกใช่ไหม นั่นแหละ คือเราอะคนงานน้อยมาก แต่ว่าตอนแรกเราลืมอัด เราก็เลยเป็นแบบนั้นแหละ เราก็จะไปอัปเกรด อันนี้ก็คือที่ให้คนงานวิ่งไว
ลูกน้องทำอะไรหรือ
น่ะ ก็จะวิ่งไวแบบนี้เลย ส่วนอันนี้อ่ะ โคตรแพง มันคือที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่ามาชมฉันสิ
อ้าว level up ก็คือสร้างเสร็จแล้ว คนงานกี่คนเนี่ย 25 มั้ง น่าจะตามเลเวล
ทำรถไถนา ถ้าถึงรถไถนาแล้ว
เขาก็ถึงรถไถนา เอ๊ะ เขาถึงอะไรก็ไม่รู้อะกำลังสร้างอยู่เลย เป็นสีเขียวๆ วงกลมวงกลม สีดำแดะ เนี่ย
อ๋อ ก็รถไถนาไง
อ๋อ แต่น้ำเหนือก็จะโหดกว่าเรา เพราะว่าน้ำเหนือมาเล่นก่อนเรา คนงานกำลังสร้าง แบบนี้สนุกมากเลย
มาดูของเขาดีมานอนนี่เลย
ไม่เป็นไร
มานอนนี่
เขากำลังสร้างอยู่ โอเค 2 นาทีแล้ว ผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ย เวลาเนี่ย ผ่านไปไวเหมือนโกหก
แต่ก็โกหกนะ
ไม่ได้โกหก นี่อัดอยู่
ใจแล้วใจแล้วใจ
เราก็จะ อัปเกรดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย แล้วก็ คนงานเราก็จะขนของไปแล้วก็ไปทำแล้วมันก็จะเสร็จ
มาดู NammoN มาดูคนงานเขาสิ
เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำเหนือ ว่าคน เดี๋ยว บ้านน้ำเหนืออยู่ห่างจากเราไป2หลัง เอ้ยเป็น1หลังสิ หลังที่3ก็เป็นบ้านของน้ำเหนือ นี่ และนี่ก็คือบ้านของน้ำเหนือ
สวัสดี
สวัสดียูฮูยูฮู
ดูคน
คนงานบอกว่า ฉันต้องทำงานแบบหนักทั้งวันทั้งคืน กว่าจะได้รถคันนี้มา พวกนาย
ไม่เห็นทำ เขาไม่เห็นจะแบบมืดเลยนะ ไม่เห็นมืดเลย
ใช่ เรายังไม่เห็นมืดเลย
ดูเขาดิเขาแอบโคตรเนียนเลย
แอบเขา ไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ แบบนี้เนียนกว่า
หาก่อน
ตั้งแต่เห็นหน้าอยู่ข้างกันอะ
ไม่เห็น
โคตรโกง
<laughs> เห็นน้ำมันเห็นสี ตรงนี้
มันเห็นไง ออกไม่ได้ด้วย ต้องออกฝั่งนี้
<laughs>
เขากลับไปดูแลลูกน้องก่อนนะ
อือหือ
นี่เดี๋ยวดูเพื่อนแบบอ๋อเพื่อนเลเวลน้อยกว่าเรานะทุกคน เราผ่าน จุดนั้นมาแล้ว
นะ
เพื่อนคนนี้โคตรโหดอะทุกคนดูจิ ดูจิทุกคนดูจิ เนี่ยชุดอะดูชุดดิ โอ้โหโคตรโหด คนนี้น่าจะสร้างเป็น ใหญ่แล้วล่ะ เรายังสร้างเป็นรถไถอยู่เลย โอ้โหคนมาเต็ม
โอ้โห คนอยู่ตรงนี้เต็มเลย <laughs>
แพงมาก โอ้โห my god
เท่าไหร่อ่ะ
อะไร
ได้เงินน้อยจัง เฮ้ย
ก็เขาฝึกคราฟไปแล้วไง
ประมาณเท่าเขาเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่ก็เขาสร้างไง ไปแล้วไง ไม่ใช่ครับพูดผิด
เดี๋ยวไปเล่นแบบอื่นกันต่อไหม
โอเคแต่เราต้องเล่นแบบนี้ก่อนนะ
อือฮึ
แล้วเราก็จะมาทำ EP 2เพราะว่า EP นี้ไม่น่ารอดอ่ะ
ใช่ <laughs> โอ้โคตรโหดเลย
โอ้เพื่อน โคตรไวอ่ะสร้างทำไมไวขนาดนั้นเกิน
ใช่
อุ้ยสร้างโคตรไวอ่ะเพื่อนอ่ะ
ดูดี
สร้างโอ้เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จอะ
อยู่ดีๆเสร็จเลยอ่ะโคตรโหด
โอ้ my god
เฮ้ยเพื่อนคนนี้โคตรโหดอ่ะทุกคนดูดิ เราจะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ ดูอย่างไวสร้างอะ ทำยังไงเนี่ย
แต่ต้องทุบนานนะ
ใช่แต่สร้างโคตรไว เอาเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เพื่อนโคตรโหดอ่ะดูดิ โหดจริงโหดจริงเนี้ยโหดจริง แบบอึ้งเลย
เสร็จตรงไหนวะ
แบบ อ้าปากเวอร์อะ
<laughs> อาปากหวา
ดูอันนี้โคตรแพงบอกเลย
น้อยเขาถึงกับขั้นสีแล้ว
ก็เขามาเล่นทีหลังไง ก็บอกว่าเขามาเล่นทีหลัง ไม่ต้องอวดก็ได้ปะ เราก็จะสร้างอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้เราเหลือตังค์6
ไปแล้ว
บาท
<laughs> นั่ง
โอเค รีบสร้างกันนะ รีบเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเพื่อนถึงขั้นไหนอะอยากรู้ว่าเพื่อนถึงขั้นไหน โหดขนาดนั้นเลยอะแบบโคตรโหดแบบอึ้งเลย
อยู่ดีต
น่ะอยูู่ดีๆสร้างขึ้นมา
ม โอ้โหโอ้โห โหจังอะ
โอ้โห อึ้งอะ
ดูเขาดิ เขาก็ทุบไปอยู่นะ
เขาก็ทุบช้าอยู่นะเนี่ย เพื่อนคนนั้นโคตรโหดอะ เกินไปเกินไปเพื่อนเกินไป
มาดูเขาได้นะ เท่ากันแล้วอ่ะลูกน้องอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอเคตังหมด เราจะได้เหมือนกันแล้ว ทุกคนรีบมาเร็วเราจะเก็บตังค์
อุ้ยเขาถึงเครื่องบินแล้ว
อุ้ยเครื่องบินไวเกินไวเกินไวเกินทุกคน
<laughs>
ทุกคนน้ำเหนือไวเกินน้ำเหนือไวเกินอะ
ถ้าไม่ใช่เรือเครื่องบินก็เป็นเรือดำน้ำเลยแหละ <laughs> เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ
รู้ไหมคือเรือใคร
อยากพูด
<laughs>
<laughs> ทุกคนน่าจะรู้ดี
ใช่
ตอนนี้ ตอนนี้เวลาเราอัดไปประมาณ8นาทีแล้ว
ไม่นาน
8 ชั่วโมงหรือ8 นาที
ต้อง50 นาที ถึงจะนาน
โอ้ เกิน เกินเกินอะเกิน
อุ้ยเครื่องบินได้แค่ไปดูNammoNแป๊บเดียวได้ประมาณเท่านั้นแหละ
โอ้โหเกิน ดูเขาสร้างอะไรเนี่ย
<laughs> ก็โอ้โหปืน
ใครโหดกว่ากันนะ
เขา
โอ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ <laughs> สร้างตั้งแต่ข้างในอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ ปืน
โอ้โหปืน
<laughs> ปืนอีหยังวะนี่ ปืนโคตรโหด
ใช่โคตรโหด
โอ้
อย่าทำอีก
ได้ประมาณเท่านี้แล้วเอ้ยเสร็จแล้วไปอีกอันแล้ว
เฮ้ยโคตรไวเฮ้ยเขาโคตรไวเหมือนกัน เก็บตังค์นิดนึง ได้ประมาณนี้ละ
มันต้องมาซื้อตรงนี้
เขาก็ได้ตรงนั้นเขา21แล้ว21แล้วนะ อันนี้เหรอ โคตรโหด โอ้ โคตรแพง โคตรแพงไม่ใช่โคตรโหด ได้70น้ำเหนือ โคตรโกง น้ำเหนือมีคนเยอะอะ เราก็มีคนเยอะอยู่นะ
เขาเต็มรอบเลยเด็ก ในนี้ไม่มีอะไรอย่างเลยอ่ะ
ตังค์ไม่พออีกละ
ไม่พอซื้อเหรอ
เดี๋ยว
คือชื่ออะไรอ่ะ
ซื้อของไงเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมน้ำเหนืออีกรอบนึง
แต่คนนี้ไวกว่า
คนนี้ไวกว่า เฮ้ยคนสองคนนี้โคตรโหดอะ โหดกว่าเราเป็นร้อยล้านเท่าอะ
ขอถามหน่อย อีกกี่วันถึงจะเล่นได้
ได้ขนาดนั้น
ใช่
เขาก็ว่างั้นแหละ ต้องกี่วันนะถึงจะเล่นได้ขนาดนั้นนะเนาะ
ใช่
แบบอึ้งอะ
กลางบ้านโอ้โหกลางบ้านเขาโคตรไว
อึ้งอะ
โอ้
โอ้
โห
ต้องอันนี้เยอะมากแน่ๆเป็นร้อยแน่อะ สร้างทีแบบ
ใช่
เสร็จเลยเกินเกินพี่น้อง
สร้างทีจะเสร็จแล้ว
เกินไปครับพี่น้อง จังหวะนี้นะครับ เรากลับบ้านเราดีกว่า
โอ้อะไรวะ สูงโคตร
หอคอย เชื่อไหม หอคอย
จริงเหรอ
เขาคิดว่าหอคอย
แต่เขาไม่คิดอะ
เขาคิดว่าหอคอย ก็จะเสร็จแล้วยูฮู เราก็จะไปสร้างอันนี้ อย่าทำเสียงตูด มันไม่ดี อันนี้ โอ้แพงเกิน ยังสร้างไม่พอ เราก็จะได้ตังค์ โอ้มันยังไม่พออ่ะ ทำไมมันน้อยสักขนาดนี้ ไปเก็บอันนี้ดีกว่า กำลังสร้างอยู่เลย ของเขาก็มือไวอยู่นะ
โอ้
ตกใจ <laughs> เราสามารถเข้ามาในนี้ได้ โอ้ โล่งเลย ไม่มีอะไรเลย
เหมือนกันแหละ
ตังเยอะมาก ทุกคน ตัง 6,000 น่าจะเยอะสำหรับเรานะ แต่คนอื่นไม่แน่ แน่เป็นเลเวล 5 อยู่เลย โอ้โคตรแพง
เหมือนกันโคตรแพง โอ้โคตรสูงเลย
โอ้ ของน้ำหนักโคตรสูง เราเห็นเครื่องกัน เพราะเราอยู่บ้านเดียวกัน แต่ถ้าตอนที่เราเล่นอาบางอาร์ตเราก็จะไม่ อยู่ใกล้กัน เราจะอยู่กันคนละฝั่งแล้วก็ปิดเสียง้ให้สุด
โอ
เพราะว่าไม่งั้นก็จะได้ยินใครฆ่าอะไร
เสร็จแล้วคืออย่างก็ไม่รู้
เอาไม่ดูอ่ะ
ก็ลืมดูไปดูแต่ของ NammoN
งั้นดูของเขาก่อน ว่าคืออะไร นี่เราเก็บตังค์แต่ก็ไม่พอ โคตรแพงอะแต่ละอัน เกินไปทุกคน โอ้โห 14 นาที
มันนาน
นาน ไม่เป็นไรเราก็จะเล่นไปอย่างนี้แหละ โอ้โคตรสูงขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
NammoN คลิป NammoN คลิปแรกอาจจะยาวนานแต่คลิปที่สองดิคลิปที่สามอะนานนิดนึง
ขึ้นไม่ได้ อะไรของน้ำเหนือเนี่ย เข้าไปหาเพื่อนดีกว่าไปดูทุกคน ทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ขอดูหน่อยว่าบ้านโหดขนาดไหน
เขาทำอีหยังเนี่ย อุ้ยจรวดจรวด
เฮ้ย เฮ้ย เราเจอเราเก็บได้ เอาเก็บไม่ได้
จรวดจรวด NammoN
จะลวด โอเคเดี๋ยวเขาไปดูทีหลัง
อู้หู
เขาดูบ้านเพื่อนอยู่
อู้
เพื่อนผ่านมานานละ อย่าสั่นโทรศัพท์เขาเขาเล่นไม่ได้ โอ้
เฮ้ย ยังอันนั้นอยู่เลย
โอเค บ้านน้ำเหนือก็มีอยู่แค่นี้แหละ จบ เราก็จะไปดูบ้านคนอื่นต่อ เราเห็นบ้านของน้ำหนาอยู่แล้ว ดูอยู่ข้างกัน คนนี้โคตรโหดอยู่นะ โห น่าจะใหญ่น่าดูอะแยกกันอย่างเงี้ยเลย โอ้โห เกิน อยากได้อะอยากจีบของคนอื่น แต่มันเอาไม่ได้เนี่ย กี่บาทอะ อะไรนะ
อันที่หกอะโคตรแพง
อันที่6เหรอ อันที่7อันนั้นคือการอัปเดตไปอันที่7
อือฮึ โอ้โหโคตรรัวมือสัตว์เลี้ยงมือคนงานเขาอะดู
เขาก็รวยอยู่นะ
อย่างนี้
เราได้ตังค์แล้ว เราก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆเราอยากได้กับอัปเกรดอันนู้นน่ะแต่ตังค์ไม่พอ
จรวด แล้วมันถึงอันไหนอะเขาเฉียดจองอยู่จะนะ ยังอะ
บ๊ายบายสำหรับวันนี้เราก็จะพอกันอยู่แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย